โอ้โหภายในอย่างสวยนะครับภายในว่าสวยแล้วนะแล้วดูภายนอกพี่ๆนะครับสีพิเศษนะฮะสีเดิมล้วนนะครับบอกได้เลยจากโรงงาน Honda Hrv นะครับ หนึ่งจุดแปด ตัว อี แอล ตัวท็อปด้วยโฉมปี สองพันสิบห้า แล้วดูป้ายทะเบียนพี่ๆสวยไหมนะฮะป้ายทะเบียนสวยมากนะครับใครสนใจนะราคาดีที่สุดแล้วในร้านนี้นะครับในย่านนี้ก็บอกก็ได้เลยนะฮะ ใครสนใจ เอส ยู วี นะครับคันนี้นะ รีบเลยนะครับดูให้จบนะครับรายละเอียดตัวรถจะเป็นยังไงหรือว่าเรทผ่อนจะเป็นยังไงบ้างนะครับวันนี้เดี๋ยวผมแจ้งให้แบบละเอียดนะฮะใครสนใจอยู่ตามไปดูคลิปเต็มได้เลยนะครับ สวัสดีครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับที่สนใจรถยนต์มือสองอยู่นะครับวันนี้ผมเซลหนวดทอออโต้นะครับ มาแนะนำนะฮะรถยนต์มือสองน่าใช้งานนะครับผมบอกได้เลยว่ามาดูคลิปนี้มาดูช่องนี้ไม่มีผิดหวังแน่นอนนะครับที่อยู่ตรงหน้าพี่ๆนะครับผมคือ Honda Hrv นะฮะตัว หนึ่งจุดแปด อี แอล นะครับสีพิเศษนะฮะบอกได้เลยว่าสวยจัดนะครับพี่ๆนะนี่ปี สองพันสิบห้า นะครับแต่ได้เหมือนได้รถใหม่เลยนะฮะออปชั่นฟังก์ชันไม่ต่างจากรถใหม่ป้ายแดงในยุคนี้เลยนะครับและที่สำคัญเลยคือรถบ้านมือเดียวเลขไมล์น้อยนะเลขไมล์ หนึ่งแสนสี่หมื่น โลนะครับสภาพสวยกิ๊บ เลขทะเบียนเนี่ยสวยด้วยนะสี่กไก่นอนเนนะครับสี่หนึ่งศูนย์สี่โอ้โหสี่เยอะมากนะฮะใครชอบเลขสี่นะครับผมบอกได้เลยคันนี้ตอบโจทย์แน่นอนนะฮะสีเดิมทั้งคันนะครับคันนี้นะ Honda Hrv สวยมากๆใครอยากแหวกแนวนะครับไม่เหมือนคนอื่นนะฮะสีเนี้ย จี๊ดเจ็บจี๊ดแน่นอนนะฮะเดี๋ยวผมพาไปดูนะครับผมรายละเอียดตัวรถนะคลิปนี้นะครับใครหาอยู่นะฮะไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับแต่ก่อนจะไปรับชมนะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับเพื่อไม่ให้การพลาดโอกาสการติดตามรถมือสองนะครับมีถ่ายอัปเดตให้ทุกคันนะครับอ่ะมาเริ่มกันเลยนะครับคันนี้นะครับผมฟรีดาวน์ได้จัดยอดได้เต็มนะครับผ่อนเพียงหกปีเท่านั้นเดือนละ เจ็ดพัน กว่าบาทเท่านั้นเองนะครับได้รถสวยๆ เอส ยู วี ไปใช้งานกันเดี๋ยวพามารับชมนะฮะว่าสภาพตัวรถเนี่ยจะเป็นยังไงบ้างนะครับรถมือเดียวจากป้ายแดงนะครับพี่ๆเลขไมล์ หนึ่งแสนสี่หมื่น โลนะไม่ได้ถือว่าเยอะนะสำหรับปี สองพันสิบห้า นะครับไฟโปรเจคเตอร์เลนลูกแก้วสองดวงใหญ่ๆนะครับไฟ Daytime Running Light มีมาให้นะครับไฟตัดหมอกคู่ล่างยังคงมีมานะฮะ กันชนพี่ๆดูไร้ริ้วรอยนะครับไร้ริ้วรอยกันชนเลยกระจังด้านหน้าสีโครเมียมนะครับแล้วก็เป็นสีดำ piano black นะฮะสวยๆแบบนี้นะครับพี่ๆนะ ไฟไม่แตกไม่ร้าวนะฮะทั้งสองข้างใช้งานได้ปกตินะครับฝาโปร่งเดิมแท้ บางๆนะครับเสียงบางๆเลยนะฮะรอยต่อตัวรถเนี่ยเรียกได้ว่าแนบสนิทชิดกันแบบนี้เลยนะครับ ซุ้มล้อโป่งล้อใหญ่ๆนะฮะพี่ๆนะนี่ดูสีเดิมนะสีเดิมทั้งคันนะผมย้ำเนี่ยครับแล้วก็แม็กขอบสิบเจ็ดนิ้วนะครับผมยางดันลอปนะฮะยางเดี๋ยวผมเปลี่ยนให้ทั้งสี่เส้นนะครับยางปีเก่าแล้วนะฮะดิสเบรกทั้งสี่ล้อนะครับมาพร้อมเบรก เอ บี เอส นะครับกระจายแรงเบรก อี บี ดี เสริมแรงเบรก บี เอ เนี่ยมีครบเลยตัวโช้คอัพนะครับเป็นโช้คอัพเดิมนะฮะ สวยๆแบบนี้พี่ๆดูผิวพรรณสันเหลี่ยมเจ้าของเดิมเนี่ยดูแลดีมากนะครับพี่ๆนะนี่ กระจกนะครับปั๊ม Honda เดิมแท้นะฮะกระจกไม่เคยเปลี่ยนนะครับติดฟิล์มให้รอบคันอีกต่างหากและที่สำคัญเลยนะครับมีโอ้โหนี่เป็นไงพี่ๆนะครับ กระจกฟิล์มมารอบคันแล้วมีกันรอยติดให้ด้วยนะครับ แล้วก็นะฮะ ตัวนี้นะฮะ กันกันศาสตร์นะครับมีมาให้นะฮะกระจกเปิดปรับพับไฟฟ้าเรียบร้อยนะครับ นี่แล้วดูภายในพี่ๆโอ้โหสวยจัดนะฮะไฟด้านล่างเนี่ยมี ambient light ให้ด้วยนะครับเดี๋ยวพามาชมโครงสร้างกันก่อนนะฮะตัวนี้ตัวท็อปนะครับพี่ๆนะน็อตไม่มีขยับนะครับผมบอกเลยว่าสีสวยมากสีนี้หายากมากด้วยนะ นี่ใครจะซื้อสดหรือว่าใครจะจัดไฟแนนซ์เนี่ยรีบเลยพี่ๆนะฮะมีคันเดียวนะ โลโก้นะครับมีไฟ ambient light นะครับเป็นไฟสีน้ำเงินนะสวยมากๆนะฮะแผ่นเพจนะครับผมเดิมแท้แน่นอนนะฮะต้องตรงกันกับในสำเนาเล่มตัวน็อตนะครับผมนี่พี่ๆน็อตเสาบีไม่เคยขยับเลยสติ๊กเกอร์แอร์แบ็กอยู่ครบนะครับ น็อตกรประตูทุกอย่างต่างๆนะฮะไม่มีขยับ นะครับสวยมากๆนะฮะสปอตเม็ดอาร์คพี่ๆดูนะรถปีสิบห้าดูสปอตเม็ดอาร์ค คมสวยกริบนะฮะรถไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีกอไม้แน่นอนผมรับประกันให้ได้นะครับพี่ๆสวยมากรถแท้รถเดิมรถบ้านมือเดียวนะฮะภายในสีดำเบาะหนังสีดำอย่างดีด้านบนเนี่ยมีซันรูฟมาให้ด้วยพร้อมกล้องบันทึกหน้าจอติดเพิ่มไปให้อีกต่างหากนะครับโอ้โหอะไรมันจะครบประมาณนี้นะฮะในราคา สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทพี่ๆนะฮะรีบเลยนะครับ บอกได้เลยว่าอยู่ไม่นานแน่นอนนะฮะ ที่วางแขนพักศอกนะครับบุหนังมาอย่างดีกระจกเปิดปรับไฟฟ้าออโต้ได้ทุกบานลำโพงมีไปให้หกดอกนะครับแผงประตูเดิมแท้พี่ๆนะฮะสันเหลี่ยมประตูเนี่ยโอ้โหคมสวยเลยนะฮะยางรองฝาประตูอะไรต่างๆนะครับผม พรมเนี่ยปูมาให้แล้วคันนี้ก็ เอช อาร์ วี นะฮะมือเปิดประตูเขาจะอยู่ด้านบนตรงนี้นะฮะเขาจะเป็นแนวแบบคูเป้นะรถคูเป้นะที่ซ่อนประตูนะฮะซ่อนมือเปิดประตูนี่จะอยู่ตรงนี้นะครับ และคันนี้ไม่พอนะฮะติดม่านหลังมาให้ด้วยนะครับเพิ่มความ private เพิ่มความเป็นส่วนตัวมากขึ้นด้วยนะฮะ นี่ดูสันเหลี่ยมประตูซะก่อนพี่ๆนะฮะวัสดุอย่างดีบุหนังบุนุ่มมาทั้งหมดนะครับสันเหลี่ยมประตูสวยเลยนะฮะแล้วเบาะด้านหลังเนี่ยปรับพับได้เรียบแบบนี้เบาะเนี่ยปรับพับได้เรียบเลยนะฮะสำหรับเบาะผู้โดยสารแถวสองพื้นที่นะฮะการนั่ง headroom เหลือเยอะแน่นอนนะครับสปอตเม็ดอาร์คเดิมๆคมๆแบบนี้พี่ๆนะฮะ รีบเลยนะครับวันนี้นะครับผมถ่ายมาแบบว่าละเอียดเหมือนพี่ๆเนี่ยมารับชมรถเองที่บริษัททออโต้เลยนะครับกระเป๋าจิงโจ้คู่หลังมีมาให้สองจุดนะฮะแล้วก็ด้านบนนี่สวยๆแบบนี้เป็นสีเบจเนาะมีไฟส่องสว่างมาให้นะฮะด้านหลังแล้วก็ที่วางแขนพักศอกปรับพับเก็บได้นะครับเบาะรับรองคาร์ซีทนะฮะเบาะแถวสองเนี่ยปรับพับได้เรียบเลยนะสำหรับพี่ๆที่ชอบเดินทางอยากจะขนของเยอะๆนะครับ เอช อาร์ วี ก็ตอบโจทย์นะนี่สำหรับคันนี้เครื่องยนต์ หนึ่งจุดแปด ด้วยนะครับนี่ สวยๆแบบนี้นะฮะผิวพรรณสันเหลี่ยมตัวรถคมๆไฟท้ายลาย guiding เป็นเส้น แอล อี ดี ด้วยนะฮะตัวท็อปสุดปี สิบห้า นะครับพี่ๆนะกล้องถอยนะครับมีให้ครบ ที่ปัดน้ำฝนไล่ฝ้าไฟเบรกดวงที่สามนะฮะอยู่ครบเลยนะครับ นี่นะฮะสวยมากอันนี้เป็น ม่านนะครับที่ผมแถมไปให้นะครับม่านนี่เบิกศูนย์เลยนะฮะม่านหลังม่านอะไรมีหมดเลยนะครับใครชอบใครสนใจนะฮะรีบเลยของแถมเพียบนะครับพรมปูให้แล้วรอบคัน พื้นที่การใช้สอยเนี่ยเหลือเยอะมากๆนะครับไฟด้านหลังเนี่ยสามารถเปิดปิดได้ด้วยนะครับนี่ แบบนี้เลยนะฮะแล้วก็ ยางอะไหล่แม่แรงอยู่ครบนะครับสำหรับคันนี้นะ เดี๋ยวดูตัว โครงสร้างของเขาด้านหลัง นะครับ เนี่ยพี่ๆดูนะครับ ยังไม่ได้สปาขัดสีเดี๋ยวสปาขัดสีให้รอบหนึ่งนะฮะ ดูหัวโนหัวน็อตนะครับไม่มีรอยขันเลยมีแต่คราบฝุ่นนะครับ นี่รถจอดนะฮะคันนี้นะรถสายจอดรถดูแลอย่างดีนะครับไฟเดิมแท้ไทยโคยโตะนะฮะด้านหลังนี่สวยๆนะครับฝาโปรงฝาโปรงฝาท้ายเนี่ยสวยกริบนะฮะโช้คอัพใช้งานได้เหมือนเดิมปกติเนี่ยมีแต่คราบฝุ่นนะฮะแต่ไม่มีร่องรอยการถอดการขันงานงัดแงะนะครับพี่ๆนะ สวยมากคันนี้ใครดีใครได้ใครไวใครได้เลยเลขทะเบียนสวยจัดนะครับพี่ๆจัดได้จัดจองได้จองผมบอกเลยคุ้มแน่นอนไม่มีรอยชนรอยรอยชนรอยเฉียวนะฮะรอยชนรอยเฉียวอะไรล่ะนะฮะรอยชนรอยเฉียวนะครับนี่พี่ๆดูสังเกตนะฮะ สวยจริงๆนะครับใช้คำว่าสวยได้เปลืองมากนะครับสำหรับคันนี้นะเดี๋ยวพาไปดูนะกุญแจได้เป็น Smart Entry Keyless ด้วยกุญแจเป็นแบบ Smart Entry Keyless แบบใหม่นะนี่ กุญแจเหมือนกุญแจ Accord เลยนะฮะกุญแจ Accord ก็ใช้แบบนี้เลยนะครับ นี่พี่ๆดูน็อตนะฮะน็อตเสา A ไม่มีขยับนะครับ พื้น scuff plate นะฮะมีไฟสีน้ำเงินส่องแสงสว่างสดใส นี่และดูตัวน็อตนะครับเสา B ติ๊กเกอร์แอร์แบ็กติ๊กเกอร์ลมยางโอ้โหอยู่ครบนะฮะพี่ๆนะ คันนี้สวยสุดในย่านนี้แล้วนะครับแล้วก็หายากมากๆด้วยนะฮะใครสนใจนะครับโทรด่วนเลยศูนย์ หก สี่ แปด สี่ สาม หก ห้า แปด เจ็ดนะครับผมเซลล์หนวดทอโต้ยินดีให้บริการเดี๋ยวขออนุญาตเข้าไปนั่งในตัวรถนะครับ โอ้โห feeling ดีสุดๆนะ เดี๋ยวขออนุญาตปรับเบาะหน่อยนะนะฮะ อ่ะมานะฮะ ตัวแผงประตูฝั่งคนขับเนี่ยนะครับเป็นกระจกไฟฟ้านะฮะออโต้ได้ทั้งหมดนะครับแล้วก็ล็อกรถล็อกกระจกมีให้ปรับพับกระจกหูช้างเนี่ย ก็อยู่ตรงแผงประตูตรงนี้นะครับเราเลื่อนมาอีกหน่อยนึงนะฮะก็จะมีการเลื่อนกระถลายมาให้นะครับ Traction Control Icon Econ Mode นะครับโหมดประหยัดพลังงาน หรือว่าจะเป็นตัวเปิดฝาโปร่งเปิดฝาถังน้ำมันก็จะอยู่ด้านล่างนะครับมีไฟ Ambient Light ให้นะครับตรงพื้นนะไฟส่องสว่างนะครับ พวงมาลัยเป็นไฟฟ้านะครับผมเดี๋ยวผมขออนุญาตสตาร์ทรถนิดนึงปุ่ม push start นะครับจะอยู่ทางด้านขวามือนะฮะสีแดงๆแบบนี้นะครับผมเหยียบเบรกแล้วกดปุ่ม push start ได้เลย อ่าอันนี้คือสตาร์ทเครื่องยนต์แล้วนะครับ นี่เดี๋ยวผมปิดประตูนิดนึง นี่นะครับหน้าปัดเรือนไมล์เป็นแบบเข็มเรืองแสงนะครับผมโอ้โหสวยมากแล้วด้านขวาขวามือสุดเนี่ยจะเป็นหน้าจอดิจิตอลนะครับ ไฟบอกสถานะเกียร์นะฮะมีครบเลยนะครับ พวงมาลัยนะครับได้เป็นพวงมาลัย multifunction นะครับพี่ๆนะหุ้มหนังมาอย่างสวยนะครับแล้วก็มี cruise control มาให้นะครับนี่ล็อกความเร็วอัตโนมัตินะฮะหรือว่าจะเป็นสั่งการด้วยเสียงเพิ่มเสียงลดเสียงวางสายรับสายนะครับหน้าจอกลางก็มีมาให้นะครับ Paddle Shift นะครับสำหรับพี่ๆที่ชอบเปลี่ยนเกียร์เองนะฮะมี Paddle Shift บวกลบไว้ให้ด้วยนี่ บวกลบนะครับเปลี่ยนเกียร์เองนะครับพวงมาลัยเบามากนะครับสำหรับ Honda Hrv เลขไมล์ หนึ่งแสนสี่หมื่น โลไม่ได้เยอะเลยพี่ๆแล้วคันนี้ service maintenance ไปแล้วนะฮะ maintenance รอบใหญ่เข้าศูนย์ไปแล้วด้วยนะครับมีประวัติให้เห็นแน่นอนหน้าจอ เจ็ด นิ้วนะครับหน้าจอสีขนาดใหญ่เชื่อมต่อ เอ เอ็ม เอ เอ็ม เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม นะครับ Bluetooth เอช ดี เอ็ม ไอ นะฮะแล้วก็ เอ็ม พี สาม ได้ด้วยนะครับ นี่สวยๆแบบนี้เชื่อมต่อโทรศัพท์ได้หมดพี่ๆแล้วก็เกียร์ถอยนะครับมีเส้นบอกระยะชัดเจนแล้วเส้นบอกระยะของเขานะครับหมุนตามพวงมาลัยนะฮะนี่หมุนตามพวงมาลัยเลยนะครับใช้งานง่ายสำหรับพี่ๆที่ เป็นผู้หญิงนะครับขับรถคนเดียวเนี่ยต้องการความแม่นยำในการถอยเข้าซองอยู่แล้วตัวนี้ก็ช่วยได้เยอะนะสำหรับเส้นถอยเส้นบอกระยะที่เป็น ตามพวงมาลัยหมุนตามพวงมาลัยแบบนี้นะครับตรงคอนโซลตรงกลางเนี่ยนะฮะเป็นหน้าจอแบบดิจิตอลนะครับคอนโซลตรงกลางเนี่ยเป็นแอร์นะครับปรับปุ่มปรับแอร์เนี่ยเป็นดิจิตอลหมดแล้วนะครับแอร์เย็นเพลงเพราะแน่นอนไล่ฟงไล่ฝ้ามีหมดนะครับคอนโซลกลางเป็นสีดำ piano black นะฮะหัวเกียร์หุ้มหนังมาอย่างสวย ไม่น่าเชื่อนะฮะรถปี สิบห้านะครับไม่เก่าเลยนะฮะมีเกียร์ เอส นะครับเกียร์ต่ำเบรกมือเป็นไฟฟ้าแล้วด้วยนะฮะแล้วด้านล่างตรงนี้นะครับผมก็จะสังเกตได้ว่ามี ที่เชื่อมต่อนะครับ เอช ดี เอ็ม ไอ นะฮะนี่ เป็นปลั๊กมีฝาปิดทุกรูนะครับ ใช้งานได้ง่ายนะครับปลั๊ก ยู เอส บี เชื่อมต่อ เอช ดี เอ็ม ไอ ได้หมดเลยนี่สวยๆแบบนี้พี่ๆ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน พี่ๆนะฮะใช้งานได้ง่ายซื้อสดจัดไฟแนนซ์โอ้โหผมบอกเลยยังไงก็คุ้มนะครับที่วางแก้วที่วางของมีให้ครบนะครับที่วางแขนพักศอกหุ้มหนังมาอย่างดีนะครับแอร์นี่เย็นฉ่ำสำหรับพี่ๆที่อยากจะดูคู่มือสมุดรับประกันคุณภาพตัวรถ มีบอกเลยนี่เข้าศูนย์ตลอดนะฮะคันนี้นะเช็คระยะตลอดโอ้โหบอกเลยว่าสวยกว่านี้ไม่มีอีกแล้วนะครับ ใครสนใจรีบเลยก่อนติดจองนะ ศูนย์ หก สี่ แปด สี่ สาม หก ห้า แปด เจ็ด นะครับโอ้โหด้านบนซันรูฟอีกสวยๆแบบนี้แอร์แบ็กมีให้หกใบนะครับ กระจกนี่ ครบนะฮะ ซันรูฟนะครับเดี๋ยวผมใช้งานให้ดู นะครับตัวซันรูฟนะ นี่ปุ่มบังคับเขาจะอยู่ด้านบนตรงนี้นะ สวยๆแบบนี้พี่ๆนะครับใช้งานง่ายมาก กดครั้งเดียวนะครับปิดเปิดนะ นะครับแบบนี้เลย นี่ซันรูฟมีให้นะฮะนี่ ม่านด้านหลังเลื่อนได้อีกนะครับโอ้โหเป็นไฟฟ้าหมดแล้วปี สองพันสิบห้า ผมบอกได้เลยว่าไม่ธรรมดานะคันนี้นะครับอุปกรณ์ออปชั่นครบแล้วตัดกระจกเนี่ยตัดแสงแบบออโต้ด้วยไม่พอนะครับมีกล้องบันทึกหน้าจอบันทึกภายในตัวรถแล้วก็กล้องบันทึกหน้าจอตัวหน้ารถอีกต่างหากนะครับโอ้โหสวยงามสุดๆนะฮะ ใครสนใจรีบเลยนะครับติดต่อหาผมได้เลยเซลล์หนวดทออโต้นะครับศูนย์ หก สี่ แปด สี่ สาม หก ห้า แปด เจ็ด เดี๋ยวผมจะพาไปชมนะครับผมหน้าห้องเครื่องว่าเป็นยังไงบ้างนะฮะนี่ดูภายในสวยกริบนะครับเดี๋ยวดูหน้าห้องเครื่องกันนะฮะ ห้องเครื่องจะเนียนกริบสักแค่ไหนนะครับผมเดี๋ยวผมพามารับชมนะฮะพี่ๆนะ อ่ะมานะครับ นี่เครื่องยนต์นะครับสี่สูบสิบหกวาล์วนะครับผม i-VTEC Turbo นะฮะคันนี้ หนึ่งจุดแปด ลิตรนะครับเครื่องยนต์เบนซินพี่ๆดูฝาเครื่องนะครับ สังเกตตัวน็อตนะไม่เคยถอดไม่เคยขยับนะครับแล้วก็ฝาเครื่องเนี่ยไม่มีคราบน้ำมันหยดเยิ้มเลยนะครับคันนี้หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดแรงม้านะฮะบอกได้เลยว่าสภาพสวยกริบนะครับ ตัวมาร์คสีเดิมโรงงานยังอยู่ครบเลยนะฮะเบ้าชงเบ้าโช้คนะครับหรือว่าจะเป็นตัว คานด้านข้างนะฮะซ้ายขวาเลยนะฮะทำงานปกติแล้วก็ นี่เลยสายพงสายพานนะครับเสียงเครื่องยนต์นี่พี่ๆดูสังเกตนะฮะสวยจริงๆนะครับคานด้านหน้าสปอร์ตเมทัลเนี่ยเรียงกันสวยแบบนี้เลยนะครับไฟเดิมนะครับใช้เป็นของไทยโคยโตะของเหลวแบตเตอรี่นะครับผมเปลี่ยนถ่ายให้ใหม่หมดนะฮะรถนะครับไม่ต้องเอาไปทำอะไรมากนะฮะบอกได้เลยว่าจบแน่นอนนะครับที่บริษัทฮอนะฮะ ผมบอกเลยว่า service maintenance ดูแลรักษา warranty หลังการขายเรามีให้แน่นอนนะครับพี่ๆไม่ต้องกลัวนะฮะและดู ฝาโปร่งไม่มีถอดไม่มีขันนะครับรหัสสีฝาโปร่งยังอยู่เลยนะฮะเดิมแท้ทั้งคันแผ่นกันความร้อนนะครับติ๊กเกอร์คำเตือนติ๊กเกอร์มกอยู่ครบรถบ้านมือเดียวพี่ๆนะครับคันนี้แล้วสีเดิมด้วยสีหายากด้วยนะครับใครสนใจนะครับติดต่อผมมาได้เลยนะฮะ นี่สวยๆแบบนี้ใครจะซื้อสดหรือว่าจัดไฟแนนซ์เนี่ยผมบอกได้เลยว่ายังไงก็คุ้มนะครับผ่อนแค่ เจ็ดพัน บาทพี่ได้ เอส ยู วี ตัวท็อปไปขับนะครับแล้วสีพิเศษอีกต่างหากใครสนใจนะครับติดต่อมาได้เลยที่เบอร์โทรด้านล่างขวามือนะครับศูนย์ หก สี่ แปด สี่ สาม หก ห้า แปด เจ็ด สำหรับวันนี้นะฮะผมเซลล์หนวดทอโต้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ